ครับ <coughs> วันนี้ก็จะมา ตำส้มตำนะครับ หรือว่าตำบักหุ่งบ้านเฮาครับ นี่ครับ ตำพริกก่อนครับ พริกนี่ก็หลายเติบเนาะคันคนมักเผ็ดนี่ใส่ไปเลยครับใส่กระเทียมไป เครื่องปรุงพร้อมแล้วครับ ครับมะเขือเทศมะนาวมะกอกครับ แนวแซ่บมะกอกนี่ครับแล้วก็มะเขือนี่ ก็ใส่ บ่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่ผู้มักนะครับ เนาะ แล้วก็มี เส้นบะฮุ่งครับเส้นบะฮุ่งอันนี้ผมซื้อมาครับยี่สิบบาท ขี้ข้านเฮ็ดนะครับเอาแบบสำเร็จเลยนะครับเขาซับมาให้เรียบร้อย นะครับ เนาะ อ่าครับ แต่ก็ ใส่หมดเลยล่ะครับ บ่หมดดอกกินบ่หมดหลายโพด เอาประมาณผู้เดียวพอ นะครับ เอาพอละสำเนียงบ่หมดนะครับ ที่เหลือก็ เอาไว้นะครับโซโล่มือ ตัว นะครับ ก็ตามวิธีการครับบ่ยากครับตำส้มตำ นะครับ แล้วแต่ผู้มัก มักแบบใดนะครับเกลือเทศ หั่นลงไปครับ นะครับ หรือบางบ้านเขาเอิ้นว่ามะเขือเล่น นะครับ มะเขือเทศนะครับมันก็สีออกเปรี้ยวๆจังหน่อย สามลูกพอนะครับ มะกอกนะครับ ใส่ไปเลยทั้งเปลือกทั้งหน่วยนะครับ ครับสองหน่วยนะครับ นะครับจริงๆซื้อมาเขาก็แถม ปลาแดกมาให้นำครับแต่ว่ามันซ้ำนี้มันบ่พอหรอกครับ เนาะมันต้อง เอา แบบที่มันสะใจนะครับ ครับก็สิมี แนวขาดบ่ได้เลยครับอันนี้ ไอ้แนวขาดบ่ได้ครับ ผงชูรส นะครับผู้ลางคนว่าใส่หลาย แซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย นะครับบ่ใส่กะแซ่บอยู่นะครับ แต่ว่าผม บ่ใส่เป็น น้ำตาลนี่ครับว่าผมบ่มักปานไหนนะครับ ผงชูรสกะ ใส่พอประมาณนะครับ อย่าหลายหลาย นะ ใส่หลายผู้ลางคนว่า มัน สีหัวเถิกหัวล้านมันบ่เกี่ยวหรอกครับ ใส่ซ้ำนี่พอแล้วเนาะซ้ำนี่ นะครับ พอต้องใส่หลาย นะครับ ปลาร้านะครับหรือว่าปลาแดก อันนี้ ต้มมาเรียบร้อยครับต้มมาเรียบร้อยก็ใส่ ตามสมควรนะครับใส่หลายก็เข้ม นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นปลาแดกอันเพิ่น เฮ็ดสำหรับ อันส้มตำครับ โดยประมาณนะครับ สองจองนะครับสองทัพพีกำลังพอดี นะครับ บ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่น้ำปลาครับบ่ต้องใส่น้ำปลา ยาวเลยครับ ตำเลย สีสันกินหอมห่วยๆเลยครับ ผู้ลางคนว่าพี่พุ่นเฮ็ดกับเขาว่าเป็นเนี่ย ขออภัยครับ บ่ได้ย่านครับเรื่องกับเขา นะครับเฮ็ดกินได้หมด แซ่บบ่แซ่บ ก็แซ่บคือเก่าครับเพราะเจ้าของเฮ็ดเองกินเอง นะครับ นะ ซิมก่อนครับพี่น้องว่าเป็นยังไง โอ้ยบัดได้แท้ครับ ลืมใส่บักนาว ฮะ แต่มันกับเปรี้ยวอยู่เลยครับเปรี้ยวมะเขือ เปรี้ยวมะเขือเทศ นะครับมะนาวลูกนึงเลยผมผมเป็นคนกินเปรี้ยวครับ กินเปรี้ยว นะครับ กินเปรี้ยวผมว่าดีกว่ากินเข้มนะครับ กินเข้มนี่โอ้ไหวสู้ไหวครับเข้ม แต่เปรี้ยวพอไหวอยู่ เข้มนี่มันบ่ไหวแล้วนะครับ นะ เรียบร้อยครับ บ่ต้อง ชิมรอบสองครับผมมั่นใจ ในฝีมือ ว่า แซ่บแน่นอน ครับ ตักใส่จาน นะครับ ตักใส่จาน เตรียม รับประทานเนาะ คันที่ไปซื้อเขากะ จักเป็นยังดอกเมค่ากะได ขาใส่แต่ผงชูรสเอาโลดเว้ย ครับคันไปซื้อเขากันสี่สิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยนะ คันผู้ขี้ข้านก็ ซื้อมากินก็ได้หรือผู้ตำบ่เป็น อย่าบ่แซ่บก็ได้ นี่ครับ แต่ของผมนี่การันตีครับ การันตีความแซ่บความอร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ครับอันนี้แล้วไปแล้วครับเมนูหนึ่ง นะครับ เตรียมไว้นะครับ เมนูสองบาท เมนูสองอะ มันสิมีแนวอยู่ดิ โอ้ยกล่องสิรนซะเนาะ ครับนี่ครับอันนี้ต้ม ต้มกระเพาะหมูครับ เนาะ เดี๋ยวผมสิหั่นแก้มกับตำบักหุ่งครับ เดี๋ยว สักพักไปเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บสินัวส่ำใดครับ เนาะอาหารมื้อนี้กัน ผมรับประกันเลยว่า แน่นอนความแซ่บความนัว บ่ต้องห่วงนะครับ ผู้ใดต้องการอยากให้พี่พล เฮ็ดให้กินก็ อ่าบอกมาครับ คันผมมีเวลาไปนะ นะครับอาหารอีสานได้ทุกอย่างครับ ครับเนาะเดี๋ยว อ่า ผมสิหั่น กระเพาะหมูก่อนครับหิวข้าวแห้งตอนนี้เพิ่งเลิกงานมาครับ โอเคครับ